ผมณพวงเชิญยิ้มครับ จากจำรวจหน้าม่านหรือก่อนบ่ายคลายเครียดณพวงเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นศิลปินที่ใช้แรงงาน แบบว่าขนาดเป็นหัวหน้าคณะลิเกยังเป็นพระเอกลิเกจับกังเลยอ่ะคือเราทำงานมาตั้งแต่เด็กฮะใช้ร่างกายมาเยอะมากพออายุสูงๆเข้าโอ้โหมันปวดนู่นปวดนี่ ปวดแบบทรมานนะครับนอนหลับต้องปล่อยให้ให้หลับไปให้เผลอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็ปวดใหม่ไอ้ที่มันปวดมากๆคือเอวฮะเอวเขาเรียกบ้านผมเรียกตะเบ็ดเหน็บพอมันปวดแบบปวดมากๆแล้วมันก็ล้าวลงมาขาเลยอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือ ปวดแล้วก็มันปวดทุกเวลาบางทีแต่บางทีมันก็เบาๆลง เดี๋ยวมันก็กลับมาปวดอีกมันไม่หายเลยไง เออเขาแนะนำมานะเขาบอกว่าพอพอเราทาปุ๊บมันจะรู้สึกเย็นใช้เวลาสักสองสามวันน่ะมันก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น นี่ผมสังเกตดูว่ามันหายไปเลยอ่ะจ้ะรู้สึก <laughs> รู้สึกสบายคนไม่เป็นตรงเอวเหมือนเหมือนน้ำพวงก็ต้องเป็นที่อื่น ที่คอที่ไหนก็ตามทีนะยังไงก็อย่าปล่อยให้เป็นนะครับป้องกันไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นแล้วมันทรมานมันหายากพวกเนี้ยอย่าให้ถึงก็ต้องผ่าตัดเลยเนาะป้องกันไว้ก่อนนะรุ่นๆเราเนี่ยมันเป็นง่ายนะผมก็อยากจะแนะนำเนาะทายะ รุ่นรุ่นน้ำพวงนี่เป็นกันหมดนะนะลองไปใช้ดูนะ นะรับรองได้ผล
สวัสดีครับผมอาชีสิงห์หล่อครับตอนนี้อายุก็ หลักห้าแล้วฮะมี อาการปวดที่สะบักหลังสะบักมันขัดอ่ะมันมันเจ็บมันปวดทรมานเนี่ย มันร้าวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่จักแร้เนี่ยหลังเนี่ย บางทีมันก็ย้าย มาขวาบ้างมาซ้ายบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสะบัก พอเป็นนานๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบ มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะมันเจ็บปวด มันก็จะรัดเข้ามาที่ทางซ้ายเนี่ยรัดมานี่ หนักๆเข้าก็ขึ้นคอเนี่ยก็เคยไปนวดนะนานแล้วล่ะเคยไปนวด นวดก็มีผ่อนคลายบ้าง หายสักพักนึงก็เป็นอีก มี พรรคพวกแนะนำมาบอกว่าน้ำมันทายะเนี่ยทาแล้วจะผ่อนคลายคลายเส้น ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามัน สบายดีมีความเย็นนะมันเย็นๆแล้วก็มันซึมเข้าไปลึกๆทำให้สบายและกลิ่นมันหอมด้วย กลิ่นหอมสบายมันเหมือนกับเอ่อนวดไปทาไปเนี่ย แล้วผ่อนคลายไปด้วย เป็นกำลังใจให้นะครับว่าการเจ็บป่วยคนเรานั้นมันหนีไม่หนีไม่หนีไม่พ้นหรอกครับนะฉะนั้นแล้วคนเราที่เราเจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดูกเจ็บอะไรแล้วแต่เราจะมีความกังวลฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนำว่า นะฮะน้ำมันทายะนี่ครับจะช่วยท่านได้ เป็นบุญครับบอกบุญต่อกันนะครับอันนี้โอกาสดีครับฝากไว้ด้วยครับน้ำมันทายะครับทาแล้วผ่อนคลายแล้วทาแล้วเส้นเอ็น มันจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆแล้วจะหายเองครับ
สวัสดีครับผมหลุยชวนชื่นนะครับผมเป็นคนที่เล่นกีฬา หลายชนิดมากผมก็เลยมีอาการเรื่องกระดูกเรื่องกล้ามเนื้อแต่สุดท้ายเนี่ยที่ผมเป็นหนักสุดก็คือตอนนี้ผมเป็นผังผืดเกาะที่หัวไหล่ผมก็ต้องกายภาพนะฮะใช้ยาทีนี้ เราก็ไม่อยากกินยามากเพราะว่าเรากลัวมีผลใกล้เคียงกับเรื่องร่างกายของเราอีกแขนเราเนี่ยจะไม่มีกำลังในในแนวตรงนะฮะไม่สามารถยกของลักษณะนี้ได้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหามากนอนก็บางครั้งพอนอนปุ๊บจะปวดมาก เราต้องมาขยับให้มันให้มันคลายหน่อยแล้วถึงจะต้องนอนต่อได้สามารถสามารถตื่นได้ในขณะที่ปวดเลยอ่ะพอเป็นปวดมากๆมันก็จะขึ้นมาถึงนะฮะเส้นนี้ที่ขึ้นคอแล้วก็เส้นที่ที่ปวดหลักสุดของการติดหัวไหล่ก็คือจะเป็นเส้นที่ตรงสะบักด้านสะบักล่างนะฮะแล้วก็สะบักด้านหลังมันจะปวดตลอดเวลา มาเจอน้ำมันของทายะเนี่ยก็มีคนแนะนำมาแล้วเขาก็ใช้แล้วเขาก็หายจริงเพราะว่าอยู่ในวงการด้วยกัน เราก็ลองมาใช้ผมใช้เพียงประมาณยี่สิบวันก็ใช้อยู่ประมาณสามขวดนะฮะประมาณสามขวดนะครับก็ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าผมก็อยากหายผมก็เลยใช้เยอะหน่อยนะฮะแต่ผมว่าการใช้นะก็ใช้ตามอาการแล้วกันให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วเราได้ผลกับสิ่งที่เราใช้นะครับ ปวดกับร่างกายเรื่องเส้นเอ็นเรื่องกระดูกนะฮะเรื่องไขข้อต่างๆเนี่ยมันทรมานจริงๆนะฮะลองใช้ดูครับนะฮะลองเอาไปใช้แล้วก็อยากให้ใช้จริงๆด้วยเพราะว่ามันมีผลกับร่างกายเลยจริงๆผมใช้มาไม่ถึงยี่สิบวันผมรู้สึกว่า มันจะดีขึ้นมันดีขึ้นเลยฮะแล้วก็มีอนาคตที่จะหายได้ด้วยครับฝากไว้เลยครับ น้ำมันทายะครับ